สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับนะครับแนวทางนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 14 นะครับธันวาคม 2566 นะครับผม เมื่อคืนนี้แนวทางของเราก็มาในสายรูดนะครับแล้วก็สายเจาะเนาะนะครับผมดาวโจนส์ก็มาตรงๆนะครับพี่ๆนะครับนานๆจะมาทีนะหุ้นดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เลยเนาะ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดผมให้ 3 กับ 9 นะครับผลที่ออก 881 กับ 97 นะครับของเราตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆแต่ว่า ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 97 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ 1 กับ 7 นะครับผลที่ออก 38625 นะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ เน้น 78เนาะก็ออก 86 แต้มเดียวอีกแล้วนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับให้ 5 กับ 2 นะครับผลที่ออก 02430 นะครับพี่ๆมา 20 ให้เราก็ไม่ได้เนาะนะครับอุตส่าห์เน้น 2050 เขาออก 30 นะครับแต่ก็ยังดีนะครับใครรูดที่ 2 นะครับพี่ๆเข้าไปที่ 24 ตรงๆนะครับดาวโจนส์ปกติ นะครับลุ้นเด้งบนเด้งล่างไม่มานะครับเนาะ แต่ก็ยังดีที่มาสายรูดแล้วก็สายเจาะ ส่วนแนวทางของค่ำคืนวันที่ 14 นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็แอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆแล้วก็มีพี่ๆสมาชิกเนาะขอแนวทางลาวเช้ามานะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็อย่างที่บอก ทุกวันเนาะผมจะลงแค่ในกลุ่มเนาะนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับพี่ๆไม่มีเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผม อยู่กะเช้านะครับอยู่กะเช้าแล้วกลับถึงห้องประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับก็จะทำแนวทางลงในกลุ่มเนาะก็คือ พอทำไปสักพักแล้ว มันเกิดอาการเหนื่อยล้าแล้วก็ง่วงเนาะก็เราทำแล้วก็ทำลงแนวทางใน YouTube ไม่ได้นะครับเนาะก็เลยไม่ได้ทำนะครับก็ถ้าเกิดเวลาคิดคำนวณเนี่ยก็ใช้เวลาสักนิดนะครับช่วงเวลาที่เราคิดคำนวณเนี่ยจะเป็นอาการที่ง่วงๆนะครับผมก็เลยไม่อยากทำเนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีเบลอนะครับพี่เบลอไปเลยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่บางครั้งไม่ได้ลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับเดี๋ยวคืนนี้จะลงให้นะครับผมเนาะ ส่วนพี่ๆสมาชิกเนาะท่านใดที่ติดตามนะครับลาวกาชาดนะครับ คืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม ลาวกาชาดนะครับรอบแรกของเราผมให้ไปที่เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 01 นะครับผม 08 09 61 68 69 นะครับ 3 ตัวนะครับ 068 นะครับผม อันนี้ลาวกาชาดนะครับ นี่เลย ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 5 นะครับ แล้วก็เลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 นะครับผม 12 16 18 นะครับ 51 56 58 นะครับ 3 ตัวนะครับให้ไปที่ 516 นะครับผม นี่เลยนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ปกติ ผมให้ไปที่เลข 3 นะครับ แล้วก็เลข 8 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 นะครับคืนนี้ 81 82 84 31 32 34 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 382 นะครับผม นี่เนาะอันนี้ดาวโจนส์หุ้นดาวโจนส์นะครับ ตัวเน้นนะครับผม 32 34 82 84 แล้วก็ 34 นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ